เพื่อนๆเนี่ยมันเป็นโคมไฟป่ะมันเลยอุ่นๆป่ะเขาเลยไปแอบนอนอาบแดดเหรอมินินใช่ป่ะ
แดด แดด
มินินบอกว่าเขาไปอาบแดดอยู่ ป้อนใหญ่เลยครับ อุ้ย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 งับงับโอ้โหเต่าบอกอร่อยอร่อยอร่อยมาก ผักมีประโยชน์นะเพื่อน
วันนี้ตัวนั้นเขามองเรา
ๆไหนเขามองด้วยเหรอ
ตัวนั้นเขาเมื่อกี้ตัวนั้นเขามองเรา
โอ้
มินินฟินเฟอร์
นี่มินินก็ มาให้อาหารเต่าอีกแล้วนะครับชอบมากเลยเนี่ยกับการให้อาหารเต่าที่ซีคอนบางแคนะครับโอ้โหเมื่อกี้อ้าปากรอเลยมินินเนี่ยอุ้ยสงสัยเป็นคู่กันเปล่าคู่นี้โอ้ อ๋อนี่ที่เจ้าหน้าที่เขาช่วยจับออกมาครับ อุ้ยนี่มินตัวใหญ่มากมินินนี่ โอ้นี่มินิน เฮ้ยระวังระวังระวังมือนะ มินินก็อยากจะป้อนตัวเล็กนะครับ ไหนตัวเล็กเหรอได้กินเปล่า มินินตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วมินินระวังเอ้ยนี่ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่กินก่อน มินินอยากป้อนตัวเล็กแต่ว่าตัวใหญ่บอกมาขอกินก่อนนะครับโอ้โห นี่มินินนี่มายืนรอมินินนี่ โอ้โหตัวนี้บอกเดินมาไกลนะเนี่ยโอ้โหนี่มาโอ้โหกินใหญ่เลย โอ้โหเห็นไหมมินิน
เขากินอยู่เขานับอีกเลย
เห็นไหมเขากินผักเนี่ยเขาแข็งแรงเห็นไหมครับ
เขาตอนเลยเขากิน
หมาตัวเล็กก็กินเหรอ แล้วมินินป้อนแล้วครับ ป้อนแล้วโอ้กินไปแล้วนี่โอ้โหสามตัวนี้รุมกันกินใหญ่เลย โอ้โหรุมกันกินใหญ่เลยเพื่อน
แต่วันนี้เราช้อนนี้เลยเฮ้ย
ๆอะไร โอ้นู่นฝั่งนู้นกำลังขี่กันอยู่ครับโอ้กำลังปีนขี่หลังกันไปกินนะครับโอ้ นี่มินินเขาอยากให้ตัวเล็กกินนะแต่ว่าเพราะว่ามันอิ่มแล้วเปล่าตัวเล็กอะมินิน น่ะมันไม่กินเลยอะตัวเล็กอะมันอิ่ม มันต้องตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเปล่าหนูตัวเล็กฝั่งนู้นมินินหนู เห็นไหมที่เดินไปนู่นอะ ตอนนี้ผักเราก็เหลือน้อยแล้วนะครับนี่เพราะว่ามินินป้อนสนุกมากเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นโคมไฟป่ะมันเลยอุ่นๆป่ะเขาเลยไปแอบนอนอาบแดดเหรอมินินใช่ป่ะ
แดด แดด
มินินบอกว่าเขาไปอาบแดดอยู่ ใช่ไหมแดดให้วิตามินอะไรมินิน
วิตามิน
วิตามินดีเหรอโอ้เห็นไหมดีเสริมสร้างกระดูกนะเนี่ยโอ้ นี่มินินก็ป้อนใหญ่เลยครับ อุ้ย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 งับงับโอ้โหเต่าบอกอร่อยอร่อยอร่อยมาก ผักมีประโยชน์นะเพื่อนๆมินินเขาอยากป้อนตัวหัวแดงมากเลย มันก็ไม่ยอมกินนะ <laughs> เพราะว่ามันอิ่มแล้วเปล่ามินิน
เราให้ตัวนู้น
ฮะ
ตัวนู้น
อ๋อให้ตัวนู้นเหรออ๋อตัวใหญ่หนูตัวใหญ่เขายังไม่อิ่มเห็นไหมตัวใหญ่เขากินแทนเลยมินินเห็นไหม เอ้ยตัวเล็กกินแล้วกินแล้วกินโอ้โหได้กินแล้วตัวเล็กโอ้ แต่มินินดีใจเปล่า ดีใจใช่
ตัวเล็กมันน่ารักมากเลย
ตัวเล็กน่ารักมากเลยใช่ไหมดีใจเนี่ยโอ้โหจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตัวเล็กคนเดียว
พอแล้วนี่เขายังเคี้ยวอยู่เลยมินินโอ้โห กะให้อ้วนเลยใช่ไหมเนี่ยอุ้ยนี่นี่นี่มินินข้างๆตัวเล็กไง เขาอยากมากินอุ้ยเขามาขโมยกินไปแล้วมินินอ่ะเห็นไหม
ระวังตรงนี้ให้ตัวนั้นเข้ามากิน
มันเป็นโคมไฟอ่ะเห็นไหมเขามาอาบแดดเต็มเลย
วันนี้ตัวนั้นเขามองเรา
ไหนเขามองด้วยเหรอ
ตัวนั้นเมื่อกี้ตัวนั้นเขามองเรา
โอ้เขามองว่ามินินเมื่อไหร่จะป้อนไงใช่ปะแดดให้วิตามินอะไรนะมินินเอาอีกทีดิ
วิตามินดี
วิตามินดีอ๋อโอ้ยนี่ตัวนี้เดินไวมาก มินินป้อนดีๆนะ มินินเขาอยากให้ตัวหน้าแดงนะครับ เอาหล่นไปแล้ว
มีหัวแดงมีหัวแดงสองตัว
อ๋อมันมีเต่าหัวแดงสองตัวเพื่อนๆ มินินเขาเลยอยากจะ ให้อาหารหัวแดงนะแต่ไม่รู้ว่า นิ้วจะขาดหรือเปล่าเนี่ยมินินนะฮะเดี๋ยวมันกินนิ้วไปนะ โอ้มินินตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วกินแล้วกินแล้วกินแล้วเพื่อนๆกินเปล่ากินเปล่า กินเปล่าโอ้ไม่กินมินินเขาอิ่มเขาอิ่ม นี่ตัวนี้ไงตัวนี้ นั่นแหละกินแล้วนะงับแล้วงับแล้วโอ้กินใหญ่เลยเห็นไหมนะมินินกินใหญ่เลยโอ้ มินินก็กำลังมีความสุขกับการให้อาหารเต่านะครับเนี่ยโอ้
แบบพ่อ
อะไรอะไร เขามาดมนิ้วเหรอฮะ นี่เรา จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้มินินขอลาไปก่อนนะครับติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มินินพามาเที่ยวใหม่นะครับเพื่อนๆวันนี้มินินไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้โหให้ใหญ่เลยให้ใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้วโอ้
มินินฟินเฟอร์